นี่ทุกคนพวกแล้วก็กำลังมาแล้วเนาะมึงเป๊กกระเป๋าว่ะคุณได้บ่พ่อป่านะยามเช้าๆนะ
สบายดีท่านผู้ชม ได้อยู่ก็
ได้อยู่วะ โอ้ได้หลายบ่ไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งป่านะพ่อแล้ว เฮ้ยดี ทุกคนว่าเต็มมอง หามาละแกะสกันแกะสกันสมบูรณ์แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ก็ชิฮอต
พอได้ปิ้งอยู่
ชิฮอตเจ็ดละ
ไอ้ที่ไอ้ที่เรายังเรายังค่ะ
อืม
เออเออกระดุกกระโหลก
อุ้ย ปลาดุกว่ะป้าหลายเถอะปลาดุกน่ะ
มันดูดตัวหนึ่งได้นี่นะ
แม่นวะ
อืม
ป้าปลาดุกหลายขนาดทุกคนมึง มึง
พอดีเลยลูกเจ็บคอปิ้งกิน
เจ็ดแปดตัวนี่แหละ อันนี้ก็มีบ่
อืม
สบายดีทุกคน เริ่มดีแล้วแน่ละ
เป็นอะไรสิได้ไปโรงเรียนได้อยู่ว่าลูกมันนี่
ไปได้
อืม
ให้ทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องปลดป่ากันเลยนะคะ
ขอนิดนึง
นี่ทุกคนมาปลดป่าด้วยกันนะคะ
โดยได้หลายก็
เอาพูดแม่เลย
ขอน้องได้ยังแหบอยู่
ได้ใช่ไหม
ใส่
นี่
ลายซันเดอร์
เต็มมอง
ทุกคนขอน้องได้ยังแหบอยู่
มีตู้ปลดยังยากทั้งนั้น
ป้า ดุก
อืมเป็นเครือเลยแมวแมว
สบายดีทุกคน น่ะ โอ้เมื่อคืนนี้ฝนก็คือว่าบ่ได้ตกเนาะ
ไม่ตกสมอตกก็
เนาะ
ตกเมื่อวานเมื่อกี้นี้ตก
เออเออ
อืมพูดตัวนี้ก็ได้
แม่ปลดปลาดุก
นี่ ง่ายๆเลย ป้าปีงเนาะ
หน่อย ยิ่งกินคือแซ่บ
ไม่ตีแล้วแม่มีแต่
ปลดได้บ่หันป่าตัวนั้นถ้าบ่ได้พากันเอาตัวนี้ไปปลดนี่แม่จะเอาตัวนี้มาปลด
นี่
นั้นปลดง่ายเหรอ
นะ
นี่ท่านผู้ชม
ยังบ่ตายเลย
หมอกก็โอ้ป่าโลป่าเริ่มลงได้นี่นะ
แม่นว่ะ
เออเพราะว่าอันฝนบ่ตกแล้วก็มันหนาวๆเนี่ยป่าสิลงป่าเพราะว่าป่าหัวมันน้ำสิแห้งนะ
แม่แม่ปลาดินอยู่ มันกำลังหนี
เออ
เออกำลังสิลงไปอยู่ลุ่มพูนลงไป
ไปน้ำเลิก
ไปวันน้ำงืมน้ำสานพู้นแหละ อยู่ในน้ำแห้งแล้วลงบ่ได้เดี๋ยวเคี่ยวลงตอนน้ำลายนี่
หน่อย แล้วก็เจอมองพอ
เออบางตัวเจอบางตัวกับบ่เจอไปซะแล้ว
แม่ไปสลัด
แล้วแต่โตโชคดีโตบ่โชคดี
อืมผู้ใด เฮาเฮาพางปะเด้เนาะ
หน่อย
ตัวใดลบ่รอดก็ทึกมองตัวใดขาดสิเป็นอาหารเฮา
คือว่าเกียมแบบ เอามัน
เอามาดู
พ่อยังไปยามอีกอยู่บัดนี้ไปซื้อ
โดย
พยายาม
ยามอีกสองตอน
หึ
ยามอีกสองตอน
ยังส่องตอนอีกวะนี่
โดย
โอ้
อีกสองตอนไว้ปลดมือแรง ใส่ตู้เย็นไว้สองโมง แม่
ฮะ
อีกสองตอนเอาไว้ในตู้เย็นมาเมื่อแลงค่อยปลด
โอ้น้องดาเป็นไข้สิขึ้นซาวติ
แหม่คือบ่คิดฮอด
คือว่าอันเสียงคอเป็นหวัด
<coughs>
<coughs> บ่เจ็บคอแล้ววะ
อืม
เจ็บแล้วกินยาซะเด้
ใส่หัวนิดนึง
คืนนี้คุมกินยาก็บ่อยากกินแค่ยา กินยาก็นานยี่
มันปุ้ยมุ้ย
ออกทางไหนวะ
โอ้มื้อนี้สามคนมีชุดนอน
มาไหมไม่เฮ็ด พุ่นดิแล้วบ่ลูกไปปลดตัวนี้ดิแม่สิปลดตัวนี้
โอเค เบิ่งแล้วอยู่ปุ่นทางหุ่น นี่อุ้ยอุ้ยตัวนี้นะ แมวยันหนาม
มาน้องปลดเองมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ออกมือเด้อ
แต่ระวัง
อุ้ยแย่ลงมาน้ำเหี่ย
โอ้โหติดถุงเสื้อมา
ลูกชุดนอน
กดช่วยแม่คุณไม่ได้
อย่างนี้
เดี๋ยวมันชิบุแล้วได้ถ้ายินซื่อนะ
มอดกล่อง ไอ้บอกอยู่ซื่อๆแล้วก็อยู่ซื่อๆ
เออ โอ้ย ตกใจหมด
เอาลูกกระปดปลาน้อยให้แม่ปลาดุก
เดี๋ยว
บ่
ลูกกระปด
น้องปลด
นะแม่แต่บ่นี่นะมันคาบนเดียวน้อยๆนึงมันบ่ยอมออก
เงี้ยงมันนะน่ะ
อือ
หาเงี้ยงมัน
ไว้ซะน้องเอาเอง
แล้วดิไปอันนั้นบอกด้าบอกไปตำข้าวเบื่อบอกไปออก
เอาอย่าง
ออกเป็ด
ก็เรียกว่าอ้อปลา
ออกเป็ด
<coughs>
ด้าไปตำข้าวเบื่อบอก
ให้ลูกก็ได้
แล้วนี่ข้าวเบื่ออยู่ทางตำล้างพกทางตำ
หนึ่ง เอาปลาดุกดีก่อน
อืม ออก
ขาหลายหลายเงี้ยงมัน
โอ้แต่ว่าแม่แม่หรือว่าสิให้แม่ไป
บ่แม่ปลดไว้อยู่นี่แหละ มันสิบ่แล้ว
พุทธาเลยพ่อหมายพ่อของพุทธช่วย
อืม
อีหอย
พ่อเอา
สวย
คุณ
มาอีกเอาใจอีกบ่น่ะ
ได้อีกแน่นอน
จากแล้วจะมองยังเออโอ้ โอ้เลือดออกเลยแม่ไปก็
อ้าว
เอายาใส่ก่อนเดียว
เอ้า
แม่ว่าเออเมื่อกี้ลูกจะตกใจป่าลูกก็
เอาคือว่ามี
โอ้เนี่ยมันว่าเนี่ยปลาดุกว่า
ดิ้นคือกัน
เลือดออกเลย
อู้แม่ไว้ถึกเงียบปลาดุกบาด
เนี่ยปลาดุกปลา
มึงเลยไม่ต้องปลดปลาดุกนะปลาดุกไว้ลูกไม่ต้องปลดละ
เลือดออกเลย
ไอ้ด้าไม่ต้องปลดลูกปลาดุกแม่นบ่
เมื่อกี้ลูกยังปวดตัวหนึ่ง
ปลา
นี่ บาดเลยทุกคนเลย โอ้เลือดได้ค่ะเลือดขุ่นเลยเว้ยเลือดป่าเลย โอ้ดะแดงแป้งเลยแล้วพ่อนะยังย้อยอ่อน
ปลา
เอ้ย
ใส่ยาก่อนแล้วทุกคน
ย้อยออกย้อยออกเลยเนาะ
พี่เบิร์ดไปใส่ยาก่อนปลาดุกบาด
นี่
ยังปลาดุกเป็นตะยานเนาะ <coughs> เดี๋ยวนี้ไปโรงเรียนแล้วเสียงดัง อืมอันตราย ไม่ได้ไม่ได้ฟังนี่เสียงน้องแหบเองวะ
แหบเฮงเหรอ
โอ้ไม่ก็
เออ ลาปุตองลาปุ
หักเงียงออกก็มันก็คือสิตายตรงนั้นเงียงคือสิออกแล้วเขาเนี่ย
อ้าวไผพาหักอยู่บ่ทัน
มันบ่ได้หักมันออกเอง ออกตั้งแต่ตอนทำอีดงสีมาเฮ็ดพี่
อือหือ นี่เด้อีกละ
แถวนี้นะทุกคนน้ำค้านี่
โอ้ระวังเลยลูกเรื่องเงี้ยปลาดุกนี่อันตรายเจ็บปวดเลย
โดยโดย
ลูกก็ยังเคยชื่อ
มันก็เคยชื่อ
ไปเล่นปลาดุกยุคุปักหมู สองเทื่อ
แนวลิ้นติดอะ
ยังบ่หลาบอีกลูก แม่ มื้อนั้นลูกอึดแนวลิ้นเอ้ยเราได้ปลาดุกเจ็ดตัวเนาะ ไปลิ้นมันอยู่ในโคงมันมันลอยปักหมูยังบ่หลาบอีกไปลิ้นอีกปักอีกหอยนึง
<laughs> บ่มีแนวลิ้นติดอะสำหรับมื้อนั้น
นี่ เออมือแนวลิ้น นี่ทุกคน ได้แม่
ฮะ
ลูกย้ายก่อนนี่
เออเออเออปล่อยได้แล้วมันเสียบให้งามถูกเงี้ยงมันที่
โยนลงเลยแหละ
เอาอันตัวปลาดุกตัวมันยังแห้งนะได้มาเอาคุตรงหักตัวน้ำไปใส่ไป มันจะ
ลาบุตองลาบุตอง
เอาคุตัวน้ำ
อ่ะเอาจับ
โอ้โห
ไม่ได้
โอ้คือซี่ไม่เอาคือซี่นะลูก
นี่เอาน้ำ
น้ำเปลือนหน่อย เอาแต่ปลาดุกตัวมันยังแห้งใส่คนตายแล้วเราเอาใส่น้ำ
นี่วิธีจับ นี่ไอเดมจับเงียงมันไว้แล้วนี่นะ มันก็บปักมือค่ะ
ตัวนี้แกยังเนี่ย
ตายหรือยัง มันยังไม่ตาย แม่
อืม
ตัวโบแม่นปลาดุกเก๋าไส้วะ
มันบัวยังแห้งที่
ยังแห้งก่อ
ป่าข้าวนี่วะ
นี่
ปลาเข่ง
เออปลาเข่งก็ใส่
เออปลาเข็ง เออกูต้องย่านอยู่
เลิก
ตัวมันไป เออ ก็บงดูตัวใหญ่ทุกดู น่าเสียจังเลย
แม่มันมีตัวแกยังยาก
จะตายแล้วบอ จะตายแล้วบอ อืม ปลาเข่งได้สองตัวปลาดุกก็ได้สอง ตัวนี้ตายโดนแล้วเบิ่งจากตาเริ่มเขียวกำลังสีขาว
อือฮึ
<coughs> หม้อนั้นวะ
แล้วละ เออมอนี่แหละมอออกอยู่
อืม
มอละอัน
เอาน้ำ
คนคนแล้วละคนคนเอาผักใส่
เอาน้ำอ้อวะ
มันสดแล้วนะ เออน้ำดีนี่นะ
โอเค
ตำเขาเบื่อแล้วเลย
แล้วเราพักอันนี้ใส่ เอาข้าวเบื่อใส่แล้วเราอันนี้ใส่
อืม อืมเขาเบื่อคนคนใส่เขาเบื่อใส่
โอเค เอาแล้วข้าวเบื่อดิ
เขาเบื่ออีก อีกน้อย
หมดเลยวะ
เออ เนี่ย
ตัวใดก็พันสี่สิบองศาหมดเลย
ลาบุกแล้ว
โอ้ยังอยู่หม้ออยู่ในกับทุ่งอีกได้ตอนนึงเลยคุณเช่นแล้ววะ
อืม
อีกตอนหนึ่งอีกได้เป็นสามตอน
แม่นมีสามตัว
โอ้แต่ว่าตอนนี้เนาะจะปลาดุกลายเนาะ
โดย
ดุก
ไปเบิ่งอีกได้ปลาดุกมาอีกเนาะ
ว่าตัวนี้คือจะมีไข่ออกมาท้อง
แม่ก้นปลาดุกมันเห่าต้องจับแง่มันทำผู้จับมันมันปักมือเขา
เนี่ยทำไว้มือไว้ยืดแบบเขาออกได้เกี่ยว
ลูกก็ยังปักลูกก็ยังจับแง่มันมันยังปัก
เอาข้าวดีก่อนปลาดุกในพ่อมาแล้วพ่อ
ปลาดุกหนึ่งสองปลาเข่งหนึ่งสอง
อืม
ก็ได้ปลาน้อย
<laughs>
แม่ซักน้ำหนักเมื่อวานไปว่าสาวปลอมทวงเอมาจอยไปค่ะ มันไปซักน้ำหนักไม่ได้หกสิบหกโล
โอ้หกสิบหกโล
อืมเมื่อนั้นสร้างแม่หกสิบห้า
ลูกสี่ ไอดีม
เนี่ย
ไอดีมสร้างน้ำหนักน้องเลยสี่สิบเท่าไหร่
ไม่คงลืมละ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสี่เนี่ย
เราสร้างแต่ว่าสิลดน้ำหนักกันไม่ปีหัน แม่ได้หกสิบห้า เราไม่ได้สร้างเลยฟาดไปสร้างมันได้หกสิบหกโอ้
สร้างที่บนไหน
ดูในตอนเก้าของเรา
ย่าแม่
อืม
อย่าได้ยันน้ำหนักกันสิขึ้นอย่าเออยันสิลง
<laughs>
แม่ แม่
นะ
จอยแต่น้ำหนักหลายก็ย่ามันคือไอ้ดีมันบอกคือจอยบัดไปสร้างน้ำหนักเขาเลย
ห้าสิบปลาย
แม่ อีแม่
ฮอดวะสี่สิบปลายสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
เดี๋ยวนี้ก็ห่อแล้วค่ะไป
บ่ไปสั่งเมื่อสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดไปสั่งอยู่โฮมสีเข้าหัน
อืม อีแม่ท่านก็ยังได้อยู่หุ่นใหญ่กว่าไอ้ดีมสองเท่า
โดย
อืม
อุ้ย น้ำหนักมันไม่ได้เบิ่งอยู่หุ่นบางคนหุ่นนี่น้อยแต่น้ำหนักหลายเนาะเนาะ
อืมแม่
แม่เป็นคนเยอะเลย
บ่หุ่นก็ธรรมดาบ่ได้น้อยบ่ได้ใหญ่
มึงลูกนะแม่ตัวน้อยก็ไอแม่น้ำหนักยังสี่สิบปลาย
<laughs>
มันได้น้ำหนักโคนลูก
อืม
น้ำใส่ในนึ่งต่ำไหมคะเรียกไว้
เออได้น้ำมันคือเปียกโป่ง
ชื่อ
ร้อยเดี๋ยวนี้ลูกยังเป็นอันเทือนละน้อย
ได้
ฮะ
ได้
วัดน้อยหนึ่ง
เอาน้ำก่อยใส่น้อยนึงเลยใส่น้อย
เจ็บคอน้อยหนึ่ง
นึงแล้วว่าใส่อันแมสได้ไปโรงเรียนได้ไปติดใส่หมู
อือ
โอ้
อืมหัวขาดตัวนี้
เอา <laughs>
ดึงไปดึงมาหัวขาด
หัวขาดจอย
โอ้ปลาอันกาน้อยนี่ก็ว่ากระไล่
เคยจีนแซ่บ
ตัวน้อยนี่ปลดง่ายอยู่แต่ว่ากินบ่แซ่บคือตัวใหญ่
เนี่ย
ปลาดุกนี่ปลดยากกินแซ่บ
เฮ็ดอ่าป่นหยังกินเนาะ
อืม เข้าตา
ง่ายเลยลูกว่า
เห็ดป่นเห็ดปีงก็แซ่บป่นก็แซ่บต้มยำก็แซ่บแต่ก็แซ่บปลาดุก
อืมแซ่บหมดทุกอย่าง
มันแซ่บอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยงมันปักมือมันก็เลยมาแซ่บ
เนียงบ่เนียงเนียง
เนี่ยง
อันเนียงก็เป็นบ่อนอันเนียงไก่เนียงเป็ดกินข้าวมันเนียงนี่เอิ้นเนียง
เลย
โอ้บาดยาวกว่าเมื่อกี้นี่จวดเลยแม่ว่าสิหักเนียงมันมันดีนะ
อืมอืม
มันบอกว่าอย่ามาแตะเงี้ยงฉัน
นี่ทุกคนเดี๋ยวน้องดีจะให้เบิ่งทุกคนตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะนี่เปิดก็สีได้นี้แล้วคู่นี้เนาะนี่แล้วก็เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนปลดใกล้สิแล้วเนาะไปนี่ทุกคนก็ได้เบิ่งปลาหลายๆเนาะมาเบิ่งแม่เบิ่งปิ้งปลา
คือมันปิ้งไปกินปิ้งกิน
เริ่ม ตอบแคบแล้ว
ตอนเช้าเนาะ
เออ
โอ้ย
เยี่ยมเลย
เบิ่ง
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งปลาพอเร็วเลยเนาะเพราะว่าหาปลดแล้วเมื่อกี้มา
หมดแล้วละกากำลังจะไปล้างหน้า
แน่นให้ทุกคนนี่อันนี้เหลือเหลือน้อยเดียวเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
ให้พ่อแล้วเฮ็ดนะทุกคนแล้ว
ติดมอง ว้าวอุ้ย
แล้วนี่ยังบ่ตายวันนี้เหรอ
อ่าบ่ตาย
ป้าบะดุกได้จักตัวนะปงดูหลายเนาะ ก็
นี่สิบปลาย
สิบปลายตัวคุณน่ะ
อ่า
โอ้ได้หลายดิเนาะ
ปลา ปลาแข่งกันเดินถ้ายังบ่ตายใส่นี้หมดเลยเหรอ
สอง มึงดู นับมึงดูได้บ่ดูกันตัวบ่ตาย
นับเบิ่งดูนับเบิ่งดู
อุ้ยปลาแข่งตัวนี้ตายเอาออกก่อนเอายังบ่ตายเนาะ หนึ่งสองสาม
นี่อันนี้เรือนิดนึงนะคนปลาเข่งปลาขาว
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบป้าได้สิบโต
สิบตัวคุณน่ะ
สิบโต
นี่ตัวบ่
มาบวกตัวยังบ่ตายอีกเนาะปลาดุกเนาะ
ตัวตายตัวตายมึงดู
สิบ สิบเอ็ดเอ้ยตัวตายวะ
อืม
หนึ่ง
เอาตัวเตะตัวเป็นว่าสิไป
สองสาม สี่โดยเอออันนี้สิบ
โดย
ตัวนี้เนี่ยตัวยังบ่ตายนี่สิบ
โอ้
เหมือนสิบ สองสี่
หนึ่งสองสาม
หกแปดสิบแท้
สี่ ห้าหก หกตัว แล้ว
ตัว
ฟ้
ก็
ตายหกตัวตัวบ่ตายสิบตัว
า
โดย
มือสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ตัวตายตัวตายหกตัวใหญ่ตัวตายสิบตัวน้อย
โอเคทุกคนนี่ก็สิได้ปลาประมาณนี้เนาะ
มันมีตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่คนกัน
ได้อยู่ได้อยู่นะสองห้าหกโลเนาะ
โอ้ย
บ่ฮอด
ฮอด
<laughs> สามสองสาม เลยประมาณสองสามโลน้องดาปิดคลิปเลย
น้อยที่สุดจะเป็นจับปลาดุก
จะไปดุกวะ
ตัวยังไม่ตาย
ใส่เบิ้งมาเบิ้งดู นี่ทุกคนตัวว้า
ไอ้นี่เป็นอะไรสิบอกมันอยากยิ้มใส่กล้องนะ
ใหญ่ขนาด อุ้ยอยากยิ้มใส่กองหมด
ยิ้ม
อืม
<laughs> อุ้ยจูบกันแล้วนี่
คือปลาดาวอันนี้
อ้าว นี่ทุกคนโอ้ยโอเคนะน้องดาปิดคลิปเลย
แล้วกล้องมันมันก็ยังดิน
<laughs>
มันยิ้มใส่กล้อง
ปิดคลิปเลยละ
โอ้เนี่ย
นี่เก็บปลา
โอเคค่ะคนคลิปนี้ประมาณนี้เนาะ ได้มาปลดปลาดุกเอ้ยตัวยังบ่ตายสิบเอ็ดตัว
โอ้
พอแล้วได้ใส่เมื่อกี้นี่
เหนื่อยฮะ
โอเค
<laughs>
รวมทั้งหมดได้สิบหกโตป่ะลูกเนาะ
บ่ตายเค
สิบหกคุณอาป้าหลายเนาะมะ
มื้อนี้ป่าลงเลย
โดยโดย
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเนาะจังไดก็ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดีลงได้ด้วยนะคะแล้วคลิปนี้จังไดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมองได้ให้คลิปต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องดีมองดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
สบายดีเด้ อสบายดีพี่พ่อ
นี่
นี่คนทะเล
บ๊ายบาย